สรุปหนังสือ The Last Lecture จุดเริ่มต้นของหนังสือเล่มนี้ก็เกิดจากการที่แรนดี้พาวรู้ตัวว่าตัวเองเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย เขาต้องการที่จะถ่ายทอดเรื่องราวของชีวิตที่ผ่านมาผ่านหนังสือเล่มนี้ ซึ่งหนังสือเล่มนี้อันนี้ไม่ได้สอนถึงการรับมือกับโรคมะเร็งนะ แต่มันเป็นหนังสือที่เป็นตัวจุดประกายแรงบันดาลใจสำหรับการใช้ชีวิต ที่จะชี้ให้เราเห็นว่าควรจะใช้ชีวิตยังไงให้คุ้มค่าและก็มีคุณค่า อีกทั้งไม่ประมาทกับความตายที่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ อย่างแรกที่เรนดี้พาวอยากจะฝากก็คือ โรคมะเร็ง อยากจะบอกว่าโรคมะเร็งระยะสุดท้าย คำว่าโรคมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ยินประโยคนี้มันเหมือนกับได้ยินเสียงของนาฬิกาที่มันเดินถอยหลังอยู่ มันเหมือนกับเป็นการนับเวลาสู่ความตาย เมื่อนั้นแหละเราก็จะเริ่มคิดว่าชีวิตนี้เราได้ทำอะไรมาบ้าง ได้ตามล่าความฝันแค่ไหนบ้าง ให้เวลากับครอบครัวมากแค่ไหน และเราก็จะเริ่มบริหารเวลาที่เหลืออยู่ให้มีประโยชน์มากที่สุด เราจะลำดับความสำคัญของทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว เพื่อที่จะได้ไม่เสียใจเมื่อเราได้จากโลกนี้ไปแล้ว แต่ในทางกลับกัน เมื่อเรายังไม่ได้ยินเสียงนาฬิกานับถอยหลัง ทำไมเราไม่เริ่มบริหารจัดการเวลาที่มีอยู่ในตอนนี้ให้ดีที่สุด เพราะทุกคนไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ยินสัญญาณเตือนจากนาฬิกาว่า เริ่มนับถอยหลัง ในการจากลา เมื่อเราได้พบกับภาพ ซี ที สแกน ที่มาพร้อมกับเนื้อร้าย มันก็เหมือนกับเราได้พบกับโชคชะตาที่โหดร้าย หลายคนอาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยช่างโหดร้ายที่ได้พบกับเหตุการณ์นี้ แต่ลืมไปหรือเปล่าว่าไม่มีใครที่จะหนีสัจธรรมได้ ทุกคนล้วนเกิดมาแล้วก็ต้องตาย เพียงแค่มันจะช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง เราควรที่จะยอมรับความจริง และเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายอมรับความจริงได้ เราก็สามารถที่จะเดินทางไปพร้อมกับความจริงที่โหดร้ายได้ ภาพวาดของเด็ก อาจจะมองดูเหมือนกับภาพที่ขีดเขียนไร้สาระ เราจะไม่สามารถคิดหรือจินตนาการว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นคือรูปอะไร หรือภาพนั้นสื่ออะไรออกมา ถ้าเราลองถามเด็กว่าเขาวาดอะไร เขาต้องการที่จะสื่ออะไร เมื่อเราได้รู้ว่าเขาต้องการสื่ออะไรยังไม่พอ ก็ให้เรากล่าวชื่นชมหรือว่าแสดงความคิดเห็นร่วมกันกับเขาไปด้วย ก็จะเป็นการช่วยเสริมสร้างจินตนาการ และก็ยังสร้างความภูมิใจให้เด็กได้อีกด้วย ต่อมาก็คือเรื่องของ อาคารสถานที่หรือว่าที่อยู่อาศัย ในการก่อสร้างอาคารสถานที่หรือว่าที่อยู่อาศัยนั้น เคยมีใครสังเกตไหมว่า สิ่งไหนของการก่อสร้างสำคัญที่สุด ถ้าลองไปถามผู้เชี่ยวชาญหรือว่าวิศวกร ก็จะต้องได้คำตอบว่าฐาน หรือโครงสร้างนั่นแหละ คือสิ่งที่สำคัญที่สุด การเติบโตของเราก็เช่นเดียวกัน มันเหมือนกับการก่อสร้างเลย ถ้าเราต้องการที่จะสร้างใครสักคนให้มีความมั่นคงในชีวิต เราก็ควรที่จะให้ความสำคัญกับวัยเด็กของเขาให้มากๆ เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของพื้นฐานชีวิต และเมื่อเขามีพื้นฐานที่มั่นคงแล้ว ความสำเร็จก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ไกลเกินจริง ต่อมาเรื่องของคำดุด่า คำดุด่าคำต่อว่าหรือว่าคำตำหนิติเตียน สิ่งเหล่านี้มันเป็นคำที่ไม่มีใครอยากจะได้ยิน เพราะมันเป็นคำพูดในเชิงลบ และก็ยังเป็นการทำร้ายจิตใจของผู้ที่ได้รับอีก แต่เคยมีใครคิดหรือไม่ว่า คนที่พูดคำเหล่านี้ จริงๆแล้วเขาไม่ได้ต้องการที่จะทำร้าย หรือ เอ่อ แต่เป็นการ เป็นการตักเตือน เป็นการเตือนสติให้ผู้ที่ได้รับฟังคำพูดนั้น และก็ยังเป็นการแสดงความเป็นห่วงเป็นใยอีกในทางหนึ่ง เพราะถ้าเขาไม่รักหรือว่าห่วงใยแล้ว คงไม่มาพูดเตือนให้เสียเวลา ดังนั้นคำติเตียนต่างๆที่เราได้รับ มันยังบ่งบอกว่า เอ่อ เขารักเราและก็ยังห่วง และก็ยังห่วงใยเราอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ยินคำถามจากใครก็ตาม เรามักจะกลัวที่จะตอบว่าไม่รู้ เพราะเรารู้สึกว่าตัวเองไม่ฉลาด และเป็นคนไม่มีความรู้ ถ้าเราสามารถตอบคำถามได้ ก็จะทำให้เราดูเหมือนกับว่าเป็นคนที่รอบรู้ จริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่ใครสักคนใดคนหนึ่งจะรู้ในทุกๆเรื่อง เพราะฉะนั้นจงอย่าอายที่จะตอบว่าไม่รู้ การตอบว่าไม่รู้มันไม่ได้หมายถึง เอ่อ เราโง่ทั้งหมดนะ มันไม่ได้บอกว่าเราโง่ ก็ไม่รู้จริงๆอะ เรายังไม่เคยผ่านประสบการณ์นั้น ก็ถ้าเกิดว่าคุณยอมรับว่าตัวเองไม่รู้จริงๆ มันก็เป็นการนะกระตุ้นให้เราเกิดการเรียนรู้ และก็บางทีก็ทำให้เราเกิดการพัฒนาได้เหมือนกัน ต่อมา อ่ะ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเมื่อเด็กทำแก้วแตกแล้วจะร้องไห้ เพราะเด็กเหล่านั้นกลัวโดนดุ และก็กลัวความผิดจึงร้องไห้เพื่อหลีกหนีความผิด คุณอาจจะมองว่าแค่เด็กร้องไห้เมื่อทำแก้วแตก มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ได้ร้ายแรงอะไร แต่จริงๆแล้วมันเป็นการปลูกฝังพื้นฐานที่ไม่ถูกต้อง ทำไมเราไม่ให้เด็กแสดงความรับผิดชอบ ทำไมไม่ให้เด็ก เอ่อ แสดงความรับผิดชอบหรือว่าหาทางแก้ไขความผิด ไม่ใช่หาทางหลีกหนีความผิดพลาดที่เกิดขึ้น หัวข้อต่อมาในเรื่องของของใช้ต่างๆ อย่างเช่นมือถือรถยนต์คอมพิวเตอร์หรือว่าอะไรก็ตาม เวลาที่เราใช้เราจะต้องระมัดระวัง พยายามที่จะรักษาอุปกรณ์หรือว่าของเหล่านั้นไม่ให้เป็นรอยหรือว่าเสียหาย แต่ถ้าบางครั้งเกิดเหตุสุดวิสัย ที่อาจจะทำให้อุปกรณ์เหล่านั้นเป็นรอยได้ หรืออาจจะเสียหายเล็กน้อย แต่ ไม่ถึงกับใช้การไม่ได้ เราก็ควรที่จะกังวล เอ่อ เราไม่ควรที่จะกังวลกับมันมากเกินไป เพราะอุปกรณ์เหล่านี้เราซื้อมาใช้งาน มันก็จะเสื่อมสภาพตามกาลเวลา และระยะเวลาในการใช้งานตามสมควร ในเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของสถานการณ์ที่มันเลวร้ายเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเจอกับสถานการณ์ที่มัน เลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้น เรามักจะคิดว่า เหตุการณ์มันเป็นตัวกำหนดระดับความร้ายแรงที่เกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วตัวเราต่างหากที่เป็นคนกำหนดระดับความรุนแรง เพราะเมื่อเรามีสติ เราก็จะมองปัญหาตามที่เป็นจริง และพยายามแก้มัน พยายามที่จะแก้ไขมัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราขาดสติ เราก็จะไม่หาทางแก้ไข และอาจจะทำให้ อาจจะทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยจนทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นร้ายแรงขึ้นไปอีก ก็จงจำไว้ เมื่อเกิดอะไรขึ้นจงมีสติก่อนเป็นอันดับแรก เรื่องต่อมาคือเรื่องของการแต่งงาน การแต่งงานชีวิตของการแต่งงานมันจะต้องมีการปรับตัวเข้าหากันในหลายๆเรื่อง และบางครั้ง คู่ครองของคุณอาจจะสร้างความรำคาญใจเล็กๆน้อยๆให้คู่ของตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัว จนบางครั้งปัญหาเล็กๆเหล่านั้นมันก็จะรวมตัวกันกลายเป็นปัญหาใหญ่จนนำไปสู่การเลิกราได้ ดังนั้นเราไม่ควรที่จะมองข้ามปัญหาเล็กๆน้อยๆเหล่านั้น เราควรที่จะต้องร่วมกันหาทางแก้ไขอย่างเช่นการพูดคุยกันแบบตรงๆและพยายามอธิบายพร้อมเหตุผลโดยปราศจากอารมณ์เป็นต้น เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของเวลา เวลามันเป็นสิ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันหมด ไม่มีใครมีมากหรือว่าน้อยกว่ากัน แต่การจัดการที่แตกต่างกันมันทำให้ดูเหมือนว่าแต่ละคนมีเวลาไม่เท่ากัน หลักการบริหารเวลาคือเราจะต้องรู้ว่าสิ่งไหนสำคัญที่สุดและควรจะต้องทำเป็นอันดับแรก เราไม่มีทางรู้ว่าเวลาของเราจะหมดลงเมื่อไหร่ เมื่อเราฝันอยากจะทำอะไรก็ควรที่จะรีบทำก่อนที่เวลาของเราจะหมดลงโดยไม่รู้ตัว เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาลังเลเสียใจในภายหลัง เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของเป้าหมายของการเรียนรู้ เป้าหมายของการเรียนรู้ คนส่วนใหญ่มักจะสนใจแค่ว่าพวกเขาได้เรียนรู้อะไรบ้าง มีความรู้ในเรื่องใดบ้าง รู้อะไรเพิ่มขึ้นจากเดิมแค่ไหน แต่การจะเรียนรู้ให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนั้น เราควรที่จะทำการประเมินตนเอง เพราะการประเมินตนเองนั้นมันคือการรู้ถึงศักยภาพที่แท้จริงของตนเอง เมื่อเรารู้ว่าเราบกพร่องหรือว่าขาดตรงไหน เราก็จะสามารถพัฒนาตัวเองและก็เรียนในสิ่งที่เราขาดได้อย่างตรงประเด็น เรื่องต่อมาก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกเหนื่อยหน่ายกับสิ่งรอบตัว คิดไม่ออกว่าควรที่จะทำอะไรดี อาจจะรู้สึกว่าตัวเองหยุดอยู่กับที่ หยุดอยู่กับที่มานานมาก นะ ถ้าเกิดคิดแบบนี้ ก็จงก้าวออกไปข้างหน้า มองออกไปให้กว้าง และก็ตามหาแรงบันดาลใจ เพราะแรงบันดาลใจมันเป็นเหมือนกับการกระตุ้นความก้าวหน้า และการพัฒนาของโลก มันเป็นเหมือนแรงที่ช่วยผลักดันความคิดที่แปลกใหม่และความคิดสร้างสรรค์ หัวข้อต่อมาคือเรื่องของความแพ้ชนะ เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่มีความเห็นไม่ตรงกัน มันก็จะทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นมา และในหลายๆ ครั้งเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องผู้ชนะ เออเราไม่จำเป็นที่ต้องเป็นผู้ชนะเสมอไป เพราะการยอมแพ้มันไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นฝ่ายแพ้หรือฝ่ายที่สูญเสียประโยชน์ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นการแสดงให้เห็นว่าเราเห็นคุณค่าของความสำคัญของอีกฝ่ายมากกว่าประโยชน์ในเรื่องที่ขัดแย้ง โดยเฉพาะเมื่อเรามีปัญหากับคนในครอบครัว การยอมแพ้จึงเป็นเรื่องที่ควรทำ